สวัสดีค่ะไป
อ่ะพี่นกเดี๋ยวก่อนมันห่างไกลยังไม่รู้
ทำอะไรเออ
พี่นกขา
ค่ะ
เธอไปก่อนเร็วฉันไม่ได้ยิน
อะไร
เปิดเลยเปิดเลยพี่นกรออยู่รอคำถามอยู่
มาร่วมชม
ยังไม่ได้ชม
มาร่วมชมเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ๋อก็ใส่พระมา มีสายสิญจน์แล้วเรียบร้อย
อันนี้ก็พี่นกคือกลัวจริงเหรอพี่ถึงต้องอันนี้ไอ้จริง
ไม่ได้ถูกไม่เขาเป็น มารับบัตรแล้วได้แจกสายสิญจน์ค่ะ
คือพี่นกกลัวผีไหมครับผม
ก็ ไม่รู้ไม่เคยเจอ
แล้วตอนเราเล่นดารายันเรากลัวไหม
ไม่กลัวค่ะเพราะจริงๆมันก็การแสดงแหละแต่ว่ามันจะกลัวพวกเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้มากกว่า
แต่วันนี้ในโรงละครมันจะเปลี่ยนไปที่เห็นเพราะมันมืดไปหมดเลย
อ๋อเหรอคะ
เออใช่บรรยากาศ
เหมือนเข้าบ้านผีสิงอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
ไม่บรรยากาศมันแบบนั้นเลยพี่นก
อ่ะเดี๋ยวก็รู้
บินไม่เคย อ่าในฐานะนักแสดงเคยเล่นละครเวทีมาก่อนถ้าเกิดว่ามีบรรยากาศบนเวทีมันเป็นแบบนั้นมันยากไหมในการที่จะเข้า
เวลามองลงมาพี่นกมองลงมาในละครโรงละครมันเป็นบรรยากาศยังไง
ปกติ
จริงๆถ้าอยู่บนเวทีอะมองลงมาไม่เห็นใครหรอกค่ะเพราะว่าไฟมันจะแรงมันแรงมากมันจะมองไม่เห็นข้างล่างว่าอะไรแต่ว่าคนจากข้างล่างนี่แหละที่จะมองขึ้นไปแล้วจะไง
แต่อันนี้คือเตรียมใจไว้แล้วว่ามันจะหลอนแค่ไหนหรือว่า
ก็อยากมาลุ้นดูเพราะว่าจริงๆเราก็เคยดูเมื่อก่อน ก่อนตอนก็เล่นรอบที่แล้วอะค่ะ
เวอร์ชันแรก
ค่ะครั้งแรกนั้นก็ได้ดูมาแล้วแต่ว่าจำเรื่องไม่ได้แล้วจำได้เป็นบางเรื่องบางจุดก็เลยคิดว่าตรงนี้เขาน่าจะมีปรับอะไรให้มันแบบตื่นเต้นขึ้นยิ่งกว่าเดิมแน่ๆค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ เห็นโปรเจกต์เขามารักแห่งสยามพี่นก
ที่จะมาเป็นละครเวทีด้วยความที่เราก็เคยเป็นหนึ่งนะพี่นกรู้สึกยังไงบ้างครับผม
อ๋อค่ะ ก็ ดีค่ะดีก็จะได้เห็นในอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งจริงๆแล้ว ตอนรักแห่งสยามมันก็มะเดี่ยวก็ทำเพลงทำอะไรไว้เยอะเพลงก็น่าสนใจอยู่แล้วน้องคิดว่า ไม่ยากเลยที่คนจะแบบว่าติดตามอะค่ะค่ะ
พอพี่นกรู้ว่าเขาจะเอาเรื่องนี้มาทำเป็นแบบละครเวทีความรู้สึกแรกมันรู้สึกยังไง
<laughs> ก็ดีใจค่ะไม่อยากจะบอกว่าเขาติดต่อพี่นกด้วย
เห็นไหมเห็นไหม
ก็คือไปเล่น
แต่ยังไม่ได้ตอบยังไม่ได้ตอบ
อยากจะรู้พี่นกรับ พี่นกรับไหม
ทาบทามเฉยๆค่ะเดี๋ยว
อ่า
แสดงว่าก็กลับไปเล่นบทนั้น
ดูก่อนเดี๋ยวดู ยังไม่
อ่า
จะให้เล่นเป็นนางเอกเหรอคะ
โอ้โห เป็นพจมานเหรอ
เอ้า พี่นก
ต้องเป็นแม่สิคะเหมือนเดิม
เอาแสดงว่าถ้าพี่นกให้คิวพี่กบก็ต้องให้คิว
เอออันนี้ไม่รู้ พี่บอกถ้าพี่กบเล่นก็ค่อยว่ากัน
อ๋อมันติดอยู่ตรงไหนพี่นกตอนนี้
ใน
เขาท้าทาย
อ๋อ คือยังแค่ทาบทามอยู่ทาบทามอยู่เฉยๆค่ะ
สนใจไหมคะในส่วนตัว สนใจ
เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดกันอีกทีว่าจะเล่นเมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวเรื่องคิว
ด้วยความที่พี่นก ผ่านละครเวทีมานกพี่นกคิดว่ารักแห่งสยามถ้าเป็นละครเวทีมันต้องสิ่งไหนมันต้องมีจากในภาพยนตร์มาสู่บนเวทีเป็นกลิ่นอายหรือว่าเป็น
นึกว่ามันก็คงเป็นเรื่องราวคือตอนที่เป็นหนังมันก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของครอบครัวนะ
ชีวิต
มันเป็นแบบครอบครัวมากกว่าแต่ว่าพอมายุคนี้เนี่ยมันผ่านมา20 ปีอะนึกว่า ความสัมพันธ์อะไรต่างๆที่ในเรื่องมันคงต้องถูกขยี้มากขึ้น นะคะแล้วนึกว่ามันก็คงเป็นอะไรที่คนอยากดูอยากเห็นมากขึ้นค่ะ
ซึ่งเราจะได้เห็นพี่นก
เฉิดฉายแน่นอน
ซึ่งเราจะได้เห็นพี่นกเฉิดฉาย
ทุกคนที่ถึง
ยังไม่รู้ค่ะยังไม่รู้
เพราะทุกคนคิดถึงพี่นกบนเวที
มีเปอร์เซ็นต์ที่มีเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์คะที่แบบเราจะมาร่วมจอยค่ะพี่นก
ยังตอบไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลย
ยังตอบไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีบทยังไม่ได้เห็นรายละเอียดเขาแค่ทาบทามเฉยๆว่าสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งไหนคะที่ทำให้ตัดสินใจได้ง่ายที่สุด
ถ้าพี่กบเล่นก็เล่น
คือบอกผ่านไปหาพี่กบเลยว่า
บอกผ่านเลยเพราะว่าตอนเรื่องตอนเป็นหนังเขาก็บอกว่าถ้าสินใจเล่นเขาเล่น
เล่น
อันนี้ถ้าทรงสิทธิ์เล่นฉันเล่น สวยละ
คาดหวังซีน อารมณ์ของการกินข้าวเม็ดอะไรเย็นๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ข้าวไข่พะโล้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงนะเพราะว่ามันเป็นในหนังอะมันรู้สึกได้เพราะมันเห็นชัด แต่บนเวทีอะเราไม่เห็นน่ะว่ามันยังไงอย่างเงี้ยก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะไม่ง่ายเหมือนกันก็ต้องลองดูเขาก็ต้องเอาเก็บฉากสำคัญไว้อยู่แล้วล่ะ
โอเค
พี่นกค่ะขอถามเรื่อง
ขอบคุณพี่นก
ลูกหนี้หน่อยได้ไหม
อ๋อ
เขาใช้มาแล้วค่ะ
ใช่
เพิ่งใช้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลย
อ๋อ
อ่า
ก็คือ
เรียบร้อยเคลียร์แล้ว
ทุกอย่างคลี่คลายแล้ว
จ่ายตังค์ค่ะคืนเงินให้แล้วค่ะ
อันนี้สอบถามรายละเอียดได้ไหมพี่นกคือมันเขามันค้างคากันตั้งนานแค่ไหนอะไร
ขอบคุณมากค่ะ
กว่าจะจบ
ก็ เกือบปี
แต่เขาแต่เรา
แต่ก็ได้โอนคืนให้แล้วเรียบร้อย
ซึ่งเขาได้เห็นในสิ่งที่เราโพสต์เรา
<laughs> เขาคงได้เห็นนั่นแหละค่ะเขาก็ส่งมาขอโทษส่งอะไรอะไรเงี้ยเราก็อย่างที่นกเคยให้สัมภาษณ์นกก็บอกว่าแล้วแต่คือเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็ใช้เมื่อนั้นละกันแล้วก็เขาก็คงพร้อมแล้วเขาก็ได้คืนแล้วเรียบร้อยค่ะ
เราก็สบายใจขึ้น
ก็สบายใจแล้วก็
หลังจากนี้คือถ้ามีคนมา
ไม่ยืมแล้ว <laughs> ไม่ให้ยืมแล้ว
ตอนนี้ไม่มีพันธะอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
นะคะขอบคุณพี่นก
ขอบคุณพี่นก
ขอบคุณค่ะ
พี่นกอินเสิร์ต